หัวหน้าเจ้าน่ะ
ทางหัวหน้าไง
หัวหน้าเจ้าสั่งปลาหยังมา
ต้องตั้งหัวหน้าต้องตั้งหัวหน้าไง
สั่งมาจากโตก็
ว่ามันก็ได้บ่แล้ว ต้องถามว่าเลยตรงนี้แต่ว่าการ ผมหนวดกะจีกว่ากัน
คือบ่เลี้ยงปลาธรรมชาติ
ปลาธรรมชาติอัน
อ๋อ
มันบ่เกาะมันบ่ตกมันบ่เข้าทอบ่เข้าแหม
หน้ามานี่ หน้ามานี่
ที่ตาออกเลยที่ตาไม่สวยเลยล้างหน้า ที่แรกไปว่าสิชกมันเข้ามาที่หลัง
สิออกไปทงหน้าค่ะเพื่อนๆค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าสิไปหาเลาะหน่อไม้มาแกงแลงเนาะ
ตกมาแล้วก็ มันเต็มให้น้ำที่รวยออกที่นะ รวยออกไปทางเจ้าที่นะ
ป้าพรอยู่ที่
ตรงเข้ามาแล้ว
จังหวัดหนองคายตำบลเฝ้าไร่อำเภอเฝ้าไร่จังหวัดหนองคายค่ะมาเข้าพรรษามาทำบุญเข้าพรรษาเนาะค่ะป้าพรก็ทำมาหากินอยู่พุ่นล่ะค่ะ
มันเต็มแล้วก็กะว่ามันไปสั้นผมว่าเพราะว่าอยากเลี้ยงปลาน้ำมาสั่น เลยเอาตามใจเจ้าสลับ
เออ
สมุทรปราการ
เออเออ
แต่อันนี้มาทำบุญเข้าพรรษาที่จังหวัดหนองคายบ้านเกิดป้าพรค่ะ สิพาออกไปทุ่ง
เออได้ลงตุ่มลงน้ำน้ำก็ดีแถวว่า
ไปเลาะเบิ่งหน่อไม้เบิ่งบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาข้าวเขียวบ่อน้ำหลายส่ำใดไปนำกันค่ะ
เออดี โอ้ได้ลุยน้ำน้ำจับดีๆเด้อ รถเบนซ์เขาสิพาขวม เออ
ทางไม่ดี
จับปูนี่มีปูมีกับมีปลาไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยฟ้อมฟ้อม โอ้ยข้าวกำลังเขียว กำลังเขียวกำลังงามเต็มทุ่งนาเลย จับดีๆนะ
ข้าวกำลังงาม
เออมีปูน้อยไหม
ก็เยอะ
ดูนี่มีปูน้อยไหม
น้ำก็เยอะ พาเด็กมาทุ่งนา
เออ
พาเด็กมาทุ่งนามาปล่อยปลา
เอา จับดีๆนะเดี๋ยว รถพาฟ้อม
ซาเล้งพาคว่ำ
<laughs> รถเบนซ์รถเบนซ์
ซาเล้ง รถเข็นซาเล้งจะพาคว่ำ
รถเบนซ์ บ้านนาโอ้
มันสายหน้าสายหลัง มันมาแบบนี้ เดี๋ยวทั้งบ้านพวกเราเขาเลี้ยงปลาขายหลาย บ้านหันเอียดเชียงเหียนบ้านหันเชียงล่างเลี้ยงหลายครับไปทางร้อยเอ็ด เลี้ยงเป็นบ่อขายเลย
<laughs> เห็นภาพแบบนี้แล้วก็ได้ นึกถึงในน้ำมีปลาในนามีข้าวเนาะค่ะเขากำลังเขียวน้ำก็เต็มทงล้นเป๊ะๆอยู่ค่ะ นึกถึงบทตอนที่เป็นเด็กหน่อยเนาะ งามค่ะกำลังเขากำลังเขียว เห็นบรรยากาศแล้วเป็นจั่งใดค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อนๆค่ะ สดชื่นในใจดีบ่ เขียวงามธรรมชาติคักเนาะ ธรรมชาติสร้างสรรค์ให้เรามีอยู่มีกิน มีปลา มีน้ำ มีข้าวเนาะค่ะ อากาศก็กำลังดีดี ตะวันกำลังสิลับขอบฟ้าค่ะ เดี๋ยวสิพาไปหาหน่อไม้เบิ่งบัดนี้ค่ะ หน่อไม้ช่วงนี้ก็บ่ได้หายากค่ะ ก็เลยพามาเลาะท่งซะก่อน เอาบรรยากาศ สูบบรรยากาศเข้าปอดให้มันเลิกๆนะคะ เติมพลังแล้วก็ไปสู่งานใหม่ ไปทำมาหากินใหม่ค่ะ เดี๋ยวป้าพรสิพาไปเบิ่งหน่อไม้ค่ะ บัดนี้มาชมบรรยากาศสวนหน่อไม้นำกันค่ะ ก็อยู่เถียงนานี่แหละค่ะ บ่อึดแกงดอกค่ะช่วงนี้เนาะ เบิ่งไปนำกันค่ะ จะบ่เว้าหลาย ให้เบิ่งบรรยากาศหน่อไม้ท่งไฮ่ท่งนาหลายๆเนาะค่ะ
หน่อไม้ฮวก เนี่ยหน่อไม้นี่แกงแซ่บ
ว่าจะว่าจ่งไว้ว่าสิต้มมันเลยยาวก่อน
แม่มันนี่ คือเรียงแถวกันไล่ใส่ปานเคารพธงชาติแท้นี่แหม ป๊าด หน่องามหน่อทอกัน
ป้าพรถ่ายทำถ่ายบรรยากาศหน่อไม้ท่งไฮ่ท่งนาเรียบร้อยแล้ว ตะเว็นก็สิลับขอบฟ้าลิบลีลิบลีลง ป้าพรก็สิได้สับเอาหน่อไม้เมือแกงแลงกันเด้อค่ะ ขอให้พี่น้องทุกคนทุกท่านมีความสุขในการรับชม เพราะว่าวิวงามๆเขียวๆ เฮ็ดให้เฮาสดชื่น สวัสดีทุกคนทุกท่าน สุขภาพแข็งแรง สวัสดีค่ะ